สวัสดีจ้า ฉันว่า คนเราเนี่ย พยายามที่จะเรียนรู้ตัวเองเนาะพยายามที่จะเรียนรู้ตัวเองพยายามที่จะเรียนรู้ความเป็นจริง พยายามเรียนจะเรียนรู้ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เห็น ผู้คนในโซเชียลเนาะ ก็เข้าไปดู หลายๆคนก็พยายามที่จะเรียนรู้เรื่องพลังงานเรื่องจักรวาล เรื่องบุญเรื่องกรรมเรื่องธรรมะอะไรเงี้ยโดยเฉพาะคนที่มีอายุประมาณสัก คนรุ่นใหม่น่ะ ก็ไม่เชิงใหม่เท่าไหร่หรอกอายุประมาณสัก20มาช่วง30มาทั้ง40อะไรเงี้ย ก็จะเห็นว่าเขาแบบเหมือนสนใจเรื่องแบบ ธรรมะมากขึ้นหาตัวตนเนาะหาตัวตนหรือว่า เขาเรียกว่าเรียนรู้ตัวเองอะเนาะเรียนรู้ความคิดความรู้สึกอะไรเงี้ย แล้วก็อีกหลายคนก็ ไม่ได้คิดเรื่องนี้ก็คิดแต่พยายามก็จะคิดเรื่องที่ความเป็นแบบ ความเป็นจริงในสังคมที่เขาบอกว่าต้องทำงานต้องคิดเรื่องความก้าวหน้าต้องคิดเรื่อง อะไรวะแผนการวิธีการแล้วก็ อะไรการใช้ AI อะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีแบบนี้หลายอย่าง ก็มีทั้ง ความเป็นจริงที่เห็นปัจจุบันในทางโลกนี่แหละแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคือความรู้สึกที่มันเป็นภายในที่มันเป็นเรื่องของพลังงานหรือเรื่องจิตวิญญาณอะไรก็แล้วแต่ใครจะชอบจะคิดอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ศึกษาหาข้อมูลกันไป ฉันก็พยายามที่จะเรียนรู้ตัว เมื่อก่อนก็ชอบไปเรียนรู้ แบบไปฝึกปฏิบัติเดินจงกรมเป็นสวดมนต์ไปนั่งสมาธิอะไรเงี้ย แต่ว่าเหมือนก็ไม่ถูกทางของฉันนะเขาเรียกว่า มันจะลิ้นคนละอย่างหรือเปล่าไม่รู้อะไรเงี้ยพอต่อมาฉันก็เลยเริ่มแบบฝึกตัวเองด้วยการที่แบบ <laughs> ฝึกแค่ความคิดอย่างเดียว <laughs> ฝึกความคิดฝึกอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็พยายามดูว่า ตัวเองที่เป็นอยู่เคลื่อนไหวร่างกายเคลื่อนไหวยังไงเจ็บตรงไหนไหมรู้สึกยังไงเวลาปวดหัวเวลาโดนยุงกัดแมงกัด เจ็บป่วยเจ็บปวดเนี่ยก็พยายามดูว่าเอ้ยร่างกายมันปวดตรงไหนแล้วมันความรู้สึกมันทำไมมันถึงรู้สึกอย่างนู้นอย่างนี้ทำไมมันถึงเจ็บแบบนั้น หรือแม้แต่พลังงานอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาเลยแล้วก็แบบบางอย่างก็ control ไม่ได้บางอย่างก็ พอมาก็อ้อรู้ปุ๊บบางที ก็ถูกคิดปรุงแต่งไปเขาเรียกปรุงแต่งบางทีก็คิดบางทีก็รู้ทันก็อยู่กับปัจจุบันอะไรเงี้ยแต่ก็จะพยายามฝึก ว่า ให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาที่อยู่กับปัจจุบันโดยที่เราไม่ได้คิดถึงอดีตหรืออนาคตนะมันจะมีอะไรที่บางอย่างที่มัน เวลาที่มันแบบไม่มีคิดอะไรมากเนาะมันจะมีข้อความ เข้ามามันฟีลเหมือนประมาณเหมือนเราคิดแต่ว่าที่จริงไม่ใช่ เหมือนว่าความรู้สึกเหมือนว่า ไอ้สิ่งเนี่ยที่โผล่มาเราคิดเรารู้ แต่ว่า มันดีๆแล้วมันเหมือนกับแบบ มันมาเองหรือมันมาแบบโดยพลังงานอะไรก็อันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าใจแท้จริงว่ามันมาจากไหนแต่ว่า มันก็เป็นตัวดีนะเป็นแบบอ๋อแบบนี้บางทีก็เป็นสิ่งที่บอกว่า อ๋อต้องคิดแบบนี้อ๋ออย่าทำแบบนี้ให้ทำแบบนี้ ให้คิดแบบนี้มุมนี้รู้สึกแบบนี้อ๋ออันนี้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยบางทีก็จะ มันมาในลักษณะแบบอธิบายบอกให้ในเรื่องดีๆอะไรเงี้ย ฉันก็เลย เขียนเพลงอยู่เพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าเล่าอารมณ์เนาะ เล่าอารมณ์ รอเรือไม่ชัดพอดีเป็น มันเคยชินกับ พูดภาษาโคราชแต่ว่าพอรอเรืออะไรอย่างงี้ก็ไม่ค่อยชัดเป็นคนที่ จริงก็ต้อง เรียนรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองหลายอย่างเพราะว่า ความเคยชินของมนุษย์เนาะเกิดมาด้วยสัญชาตญาณอะไรเงี้ยเนาะ เมื่อเคยชิน วันนี้ก็เลยจะร้องเพลงเล่าอารมณ์เล่าอารมณ์ ก็เป็นเพลงที่เขียนขึ้นมาแต่ว่าก็ยังไม่ได้ ทำดีเท่าไหร่หรอกเขียนขึ้นมาจากอารมณ์เพราะว่าที่แบบ มันรู้สึกก็เขียนรู้สึกก็เขียนอะไรเงี้ยส่วนมากจะเขียนตอนเช้าแบบนี้แหละ ทุก วันมีแต่ความหลง ตรงตามพุทธองค์ ตัวตนที่พบเจอ มัวเมากิเลสกรรม กว่าจะรู้ตัวตน เปื้อนโคลนตมระทมมองเศร้า กับความคลาดเคล้า ที่ไม่รู้ตัว ผู้คนที่พบเจอ เราต่างชดใช้กรรม ใครเลยจะหนีพ้น ผลของตนกระทำ หากไม่รู้ตัวตน เปื้อนต้องทุกข์ทนช้ำตมเรื่อยไปหากไม่เข้าใจ ชีวิต ตัวเอง ปล่อยคืนวันให้ผ่านไป ปล่อยหัวใจ ได้เข้าใจ ตามความเป็นจริง เมื่อได้ยินได้เห็นสัมผัสด้วยอารมณ์ จะสุขสมหรือคืนขมอย่างไร เมื่อเข้าใจก็ปล่อยวาง เดี๋ยวจะไปซ่อมดีๆซ่อมเมโลดี้ซ่อมคอร์ดซ่อมร้องใหม่ดีๆขอบคุณสำหรับคนที่ดูติดตามฉันจนจบขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า